ขันธปรินิพพานแล้วกับพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่เป็นต้นไปเถิดมายังพันเตติสรเนนะสหะ ทุติยัมปิมายังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทั งสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมาจาริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจะกีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปานา ทาลนามันธนาวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจะคีตวาทิตวิสุขทัสนา มาลาคันธาวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนิพุติยันติตัสมาสีลังวิสุทะเย
สาธุ
ขออัญเชิญเทพเทวดาผู้มีบุญญาธิการผู้มีฤทธิ์มีเดชผู้มีหน้าที่มีความรับผิดชอบผู้มีความเมตตาได้โปรดมานำรายชื่อบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐบรรดาญาติโยมที่ตั้งใจรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมถวายสังฆทานภัตตาหารอัฐบริขารดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชาบวงสรวงของบริวารทั้งหลายปรารถนาจะอุทิศผลบุญให้ดวงวิญญาณทั้งหลายมามีส่วนแห่งบุญกุศลอันมีบรรพบุรุษญาติทั้งหลายที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วมิตรสหายผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณบริวารทั้งหลายเทพเทวดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางแม่ย่านางรถที่ได้เกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบันเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและเพื่อมนุษย์รวมทั้งญาติโยมที่อยู่ที่บ้านทั้งหลายที่ส่งกระแส <coughs> ร่วมอนุโมทนาปรารถนาจะสร้างบุญสร้างกุศลขึ้นนำรายชื่อขึ้นไปเป่าประกาศบันทึกจารึกไว้เป็นอนุสรณ์ไว้เป็นสักขีพยานไว้เป็นหลักฐานให้เป็นสิริมงคลให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายได้เกิดความสุขเกิดปิติเกิดความยินดีประทานพรให้มนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายพ้นจากทุกข์พ้นจากอันตรายพ้นจากความยากจนพ้นจากอุปสรรคพ้นจากสิ่งอัปมงคลให้มีแต่ความผาสุกความเจริญได้พ้น <coughs> จากกองกิเลสให้เข้าถึงความสำเร็จทางโลกและทางธรรมก็ขอให้มนุษย์ดวงวิญญาณทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประกอบพิธีเพื่อบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันณการบัดนี้เถิด
สาธุกล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบ ริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันค่ะ อิมานิมะยังภันเตสังฆทานานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเตภิกขุสังโฆอิมานิสังฆทานานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสังฆบงขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ
ขออาราธนาเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานมารับเครื่องสังฆทานภัตตาหารเครื่องอัฐบริขารดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชาบวงสรวงของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้เหล่าบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐญาติโยมทั้งหลายที่ได้ตั้งใจรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมถวายทานและปรารถนาจะให้ <coughs> ดวงวิญญาณทั้งหลายให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลอันมีบรรพบุรุษญาติทั้งหลายที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วมิตรสหายบริวารทั้งหลาย <coughs> ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางแม่ยานางโลดเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและเหล่าญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านที่ได้ตั้งจิตส่งแรงอธิษฐานร่วมอนุโมทนาก็ได้โปรดประทานพรให้มนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนี้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายขุนไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไร กาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้น มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์มีเดชได้เข้าถึงความสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญญาบารมีสติปัญญาและโชคลาภเงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานสิ่งที่ปรารถนาได้รับพรประเสริฐให้เกิดขึ้นณการบัดนี้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิ
สา
ด
ธุ น้อมถวายภัตตาหารพร้อมกันค่ะ สาธุ
ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจสร้างกุศล ปรารถนา ที่จะให้พ้นจากทุกข์ พ้นจากอุปสรรคพ้นจาก <coughs> ปัญหาพ้นจากสิ่ง อัปมงคลปรารถนาจะได้รับความสุขความเจริญก็ขอพลังอันศักดิ์สิทธิ์ได้เกิดขึ้นณการบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นบุญอันรวดเร็วเป็นบุญอันมากมายเป็นบุญอันสำคัญทำให้พ้นทุกข์ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยเทอญยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสาเพปุเรนตุสังกาปาจันโทปนะละโสยถามานิโชติลาโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ พรอันประเสริฐที่ท่านพ่อกิจมหามุนีศรีวิไลสัจธรรมที่ให้มานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับด้วยจิตศรัทธาขอให้พรนั้นจงสำเร็จผลโดยเร็วพลันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
บัดนี้ข้าวของอันประเสริฐ อันบริสุทธิ์อัน เป็นประโยชน์อันเป็นของมีค่ามีราคาเป็นของสิริมงคล ได้ตกเป็นสมบัติของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์อันมากมายได้เกิดขึ้นแล้ว ความผาสุกได้ประเกิดขึ้นแก่บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายก็ขอสละข้าวของทั้งหลายทั้งปวงคืนให้เป็นสมบัติของมนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายที่จะต้องใช้สอยเกี่ยวข้องอุปโภคบริโภคดื่มกินให้เป็นของอันปราศจากโทษปราศจากภัยปราศจากอันตรายปราศจากหนี้สินเวรกรรมปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุและสิ่งอัปมงคล ให้เป็นของอันประเสริฐทำให้เกิดความผาสุกร่างกายแข็งแรงมีกำลังวังชาสติปัญญา แหลมคมมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทางโลกอันสูงสุดและในทางธรรมจนเข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิ
สาธุ
ด
น้อมกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ กราบ กราบ